ครับก็สวัสดีครับก็อยู่กับผมเก่านะครับก็อยู่กับช่องอีสานโซ่มื้อนี้พาไปเบิ่งครับมื้อนี้ก็ มากุ้งครับมื้อนี้ นี่ครับอยู่ฟาร์มนี่ครับอยู่สวนนี่ครับ พอดี เกี่ยวกุ้งไปเฮ็ดนั่นกินนะครับ ไปเบิ่งกันครับ เลี้ยงกุ้งไว้ กุ้งฝอยเฮาเนี่ยครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เอากุ้งอยากกุ้งครับเอากุ้งไปตำ
หนาเปลี่ยนไป
นี่ครับมาครับ แม่ครับแม่ครับหลาน หยบกุ้งขึ้นเลยครับ ตัวเงี้ยวมาเลยตัวเงี้ยวไปต้มยำเลย มีกุ้งใหญ่น้ำครับเลี้ยงกุ้งใหญ่น้ำ เดี๋ยวขึ้นมาตั้งพี่มัน ครับ มาพี่ นี่ครับ ยกมาแล้ว ต่อมา
หางเริ่มเทิมเลย
นี่ครับได้แล้ว เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ
นี่เห็ดน้ำ
นี่
เปีย
กุ้งครับเลี้ยงไว้นี่ กุ้งใหญ่ก็มีครับ
กุ้งใหญ่
นี่ครับ บ่ได้ซื้อมาปล่อยเด้ครับนี่เอาเลี้ยงไว้ครับ
ปอ
อ่อนอยู่
กุ้งไว้
ลอกคราบ แล้วก็แข็งแล้วล่ะ นี่
เก็บกุ้งใส่คุ
เก็บกุ้งมันเอา
กุ้งเลย
ตัวน้อยกุ้งน้อยก็เก็บไปซื้อไปเก็บใส่คุ
กุ้งใหญ่เก็บบ่ เก็บอ๋อ
เก็บ ใส่
มาบ่ได้เก็บกินกุ้งน้อยเด้อสิว่ากุ้งน้อยนี่
อย่าเพิ่มเจียวกุ้งหน่อยก่อน กับบ่เนี่ยเด้ เก็บ เร็ว นี่ครับ
เก็บยาก โอ้ย
ก็เลี้ยงไว้ พอได้กินครับ
กุ้งใหญ่แม่กินกุ้งนี่ สมองบ่
หัวมัน เจ็บ นี่ครับให้ร้านเก็บ เอาเบิร์ดเลยบ่
เอาไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เบิ่งอันนี้กันมันว่ามันกินหน่อยแล้วกินว่ากินบ่ กินได้กล้วย มันพอกินจากเต้า พอกินเอาไว้ไหม
นี่ก็พอแล้วมั้ง กำลังเอามาอีกครับ
ที่บ่เคย นู่นก็บ่เคย
นี่ ก็เลี้ยงไว้ ตัวใหญ่เด้อ นี่ครับ
ยอดฟ้านี่ไม่รู้เก็บเลย
ใส่ตัวใหญ่ครับ
เก็บไว้เลยย้อนครับ
นี่ พาเก็บอยู่
ล็อบสเตอร์ตัวนี้
อ้ายดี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 
หนีบมือเราบัดนี้
ดีเพียง
ไม่หนีบผมครับ เก็บบ่
โอ้ ตัวใหญ่ครับ คือว่าใส่น้ำ
ไม่ดอก เดี๋ยว
เฮ้ยเออเนื้อเต่า
บ่ได้เอิ้นเป็นไรงัว
ปลาอย่างหนึ่งตัวแดงๆฮะ ปลาอย่างตัวแดงๆ นี่
นี่
ไปอีก
เดี๋ยวเบิ่งเก็บก่อนเดี๋ยวพาเบิ่ง ชมสวนเฮียโอ้เต็มอยู่พี่ โอ้ ออกเลยดอก
มันนั่นไปน้ำพักหนึ่ง
เออ ขาดอะไรละ เต็มอยู่
ไม่ไปลงไปอยู่ข้างนอก
นี่ครับมะเขือ เขือ เขือยาวครับมะเขือยาว เก็บนั่นนั่นนั่นยาวไว้อย่าง พูนอยู่หมกใบก้านกล้วยไหมมันเด่น นี่ฟักครับ อยากพาเบิ่งครับ นี่บรรยากาศ นี่ผมพาเบิ่งมาพามาเบิ่งไอ้ แก้วมังกรครับ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นดีครับ กินกาแฟร้อน ขนมปังครับ ชิวๆครับ นี่ผมก็เริ่มแล้ว แก้วมังกรผมก็เริ่มออกไอ้ผลแล้ว เริ่มมีผลครับ ปลูกไว้ครับ ปีเดียวครับ นี่ครับ ปีหนึ่งพอดีครับ ปลูก เริ่มแล้วครับ เริ่มมีผล มีหมาก มีหน่วยเห็นแล้วครับ ตัวนี้ก็มีแล้วครับ กำลังเริ่มออกครับ มันก็บ่ทันได้ออกเบิดทุกต้นครับ ออกแต่ต้นใดที่มันได้ นี่ ต้นใดที่มันได้สมบูรณ์ครับ ตัวนี้แฝดนี่น่าจะบ่นั่นนะผมว่า น่าจะบ่ติดครับ แต่ตัวนี้นะครับ เริ่มแล้วครับ ปีเดียวครับ ผู้ใดที่สนใจปลูก ปีเดียวครับ นี่ผมปลูกปีเดียว เป็นหน่วยแล้ว เติมเป็นหลายแล้วครับ ปีเดียวครับนี่ หน่วยใหญ่แล้ว นี่ ก็เผื่อผู้ใดสนใจครับว่ามันโดนบ่ ปีหนึ่งแล้วครับนี่ ผมปลูกไว้นี่ มันจะสิเริ่มเป็นมีหมาก มีหน่วย มีผล นี่ครับ หมู่หนึ่ง ตัวนี้หมู่นี้ยังบ่ทันได้ออกครับ นี่น้อยอยู่ ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ออก นี่ต้นขนาดว่าสิสมบูรณ์เลยเด้ครับ ยังบ่ทันได้ออก ยังไปต่ออยู่ ยังบ่ทันได้ออก ผมปลูกไว้ เศรษฐกิจ เน้นเศรษฐกิจแล้วครับ พอเพียงครับ ก็บ่ได้ปลูกแบบเป็นไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ครับ ผมปลูกแค่ อันนี้ผมเอิ้นเป็นคุ้มเนาะ เอาเป็นคุ้ม เอาเป็นคุ้ม เป็นเนี่ย ผมปลูกแค่ 30 หนึ่งครับ 30 คุ้ม ก็ถือว่าหลายอยู่เดะครับพุ้น ยาวสุดๆ พุ้น คันพามันออกสู่ต้น ก็บ่ได้ซื้อเขาเจ้าดอกครับ ก็คือสิ เอาง่ายๆ ว่าเน้นนะครับผม เน้นบ่ได้ขายก็เน้นเจ้าของไว้ก่อน พอบ่ได้ซื้อกินไปก่อนนะครับ เน้นในครอบครัวไปก่อน ครัวเรือนไปก่อนนะครับ ผู้ทางพุ้นก็แม่กับหลานลาวก็เก็บกุ้งอยู่ อันที่ให้เบิ่งอันกุ้งใหญ่นั่น ผมก็ซื้อตัวน้อยมันมาเลี้ยงครับ แล้วก็มาเลี้ยงเขา มันก็ปีหนึ่งกันครับ ใช้ระยะเวลาปีหนึ่งกัน กุ้งใหญ่ตัวนั้น พอดีบัดนี้ ผมก็ซื้อมา 50 ตัวแล้วครับ แต่ว่ามันจับบ่ได้ อันนั้นคือเห็นมันอยู่ในกระชังอัน ตามจริงแล้วหมู่ใหญ่มันอยู่ในสาพี้ครับ ผมมันอยู่ในสาใหญ่ ผมปล่อยตอนผมซื้อมา ผมมาปล่อยกับปลาเลย ซื้อมาปล่อย ปล่อยกับปลา บัดนี้มันเอาบ่ได้ครับ <laughs> มันเอาได้ส่ำนั้นครับ ผมตึกได้ส่ำนั้น ก็เลยเอาขึ้นมาใส่กระชังไว้ ตึกได้ส่ำนั้น เนี่ยเราเก็บอยู่ นี่ครับ ไผเผื่อผู้นี้ผู้ใดสนใจเนาะ นะ พาไปเบิ่งครับ นี่ นะ กลับมาเบิ่งต่อครับ เจ็บอยู่ ใกล้แล้วไป
แล้วอยู่
เออ เจ็บพอแล้วก็เจ็บ
เอาแล้ว เอาแต่ตัวนี้ ลงไปปลูกไว้ที่โต๊ะ
นั่น เด่นอยู่นั่น
ไหน เอาหยิบนี่ไหม แต่ตัวนี้มัน ลงไปปลูกไว้
นี่ครับ
นี่
โอ้ ได้หลายอยู่ พอแล้วนี่
พอกินแล้ว
พอกินแล้ว ได้หลายแล้ว เอา เดี๋ยวนี้ ให้เบิ่งกุ้งใหญ่ก่อน นี่ครับ บิ๊กบิ๊ก ใส่ใหญ่เลยครับ สามตัว ไปเบิ่งต่อครับ เดี๋ยวไปติดตามต่อว่าสิเฮ็ดอีหยังนะครับ ที่บ้านนะครับ ครับ ต่อมาทางอีกอะ เนี่ย นี่ก็ต้นผักแคนะครับ ดอกแค เนี่ย ต้นน้อยๆนะครับนี่ ปลูกปีเดียวกัน มันเยอะเฮ็ด ผมเฮ็ดอยู่นี่มีแต่ปีเดียว กะกินบ่ไหวครับ หล่นถิ่ม ดกหลายครับ เก็บกินนำบ่ทันครับ เริ่มสิโรยราอีกแล้ว เริ่มโรยราแล้วครับ มันไม่บอกไว้ นี่ก็กล้วย กล้วยนี่ก็ปีหนึ่งยังภายในนั้นครับ กล้วยก็ปีหนึ่งยังภายในนั้น กล้วยซ่าก็หมู่ครับ พวกจอมเพชรต้นไม้ยืน อายุยืนโดนนี่ อายุยาวนี่ พวกนี้ ปีหนึ่งครับ ยังซ่ากว่าหมู่ ผมเริ่มเฮ็ดเมษาว่าหั่นเนาะ เดี๋ยวผมพา นี่ก็มีไก่มีหยัง ก็เย็นดีครับ นี่มาได้พี่ครับ มาที่สั่นหน่อยเนาะ ผมมีไม้กันสั่นบ่มีหยังนะครับ ก็ฝากพี่น้องละ อยากให้มัน มันก็พี่น้องก็ซอยนะครับ ซอยเบิ่ง ซอยกดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ ซอยติดตามซอยผมแหน่ เพราะว่าคันผมมีเงินทุนผมก็จะไปซื้อไม้กันศอกกันสั่นหยังซี้นะ ครับ ฝากพี่น้องไว้นำ พี่น้องก็สิได้เบิ่งดีกว่าเก่าอยู่เดิ ผมว่า ฝากพี่น้องกดติดตาม ฝาก เบิ่งคลิปให้ผมนำแหน่ ผมก็หัวแต่หัดเริ่มเฮ็ด อาจสิบ่ทันได้ชำนาญคือจั่งช่องเขาเจ้าเนาะ ช่องเพิ่นนั่นเพิ่นอาจสิชำนาญกว่าผมแล้ว จั่งซี้ก็ฝากไว้นำนะครับ ก็เนี่ย ตอนนี้ก็เบิดแล้วนะครับ ไก่ผมก็เหลือแต่ชุดน้อยแล้วครับ ว่าหั้นนี่แจ็คพอตครับ คนบ่อยู่ครับ แจ็คพอตแตก หายไป 30 ตัวครับ ถืกลักครับ ถืกลักยามคืนนะครับ นั่นคนบ่อยู่ครับยามคืน มื้อนั้นพอดีมีธุระ ผมเข้าไปในบ้าน ถืกแจ็คพอตครับ ถืกไป 30 ตัว กะเฮาก็บ่ว่าแล้วครับ มันจั่งใดล่ะ กิเลสของมนุษย์ แล้วก็เลี้ยงเอาใหม่ล่ะครับ กิเลสของมนุษย์ เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ แนวหมู่นี้ คนลักก็ลักอยู่วันยังค่ำคือเก่าล่ะ มันเป็นกิเลสของมนุษย์เนาะ ความอยากได้ของคนครับ เขาเจ้าก็ถือว่าเฮ็ดบุญไป เขาเจ้าเฮ็ดกินบ่เป็นคือเฮาก็ เขาเจ้าก็สิมีอยู่ดอกติครับ ผลกรรม เจ้าละไปก็สิมี อาจสิช้าก็เร็วซั่นล่ะครับ บ่ช้าก็เร็วในการที่ผลกรรมที่เขาเจ้าสิได้รับ เอาก็ถือว่าเฮาเฮ็ดบุญนำเพิ่นไปก็ไก่ก็ชุดนั้นก็ 30 ตัวก็เป็นไก่ชุดโลครับ พอขายแล้ว กำลังว่าสิปล่อยครับ ผมว่าสิปล่อยสงกรานต์เนี่ย เมษา ว่างหั้นนะครับ พอได้ปล่อยครับ พอดีโดนถืกก่อนครับ ถืกแจ็คพอตก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามต่อไปนะครับเนาะ